<laughs> ญาติกันเข้ามา เฮงเฮงคอกตัวเองเฮง ไปคอกเลย ไปข้อเลย ไปข้อผู้เจ้าเลย ไปไป อืมเข้าข้อหน้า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 โก้โก้ตัวไม่ต้องไปข้อมู่ ไม่ต้องเลย อาร์ตคุณก่อนผมไม่อยากไป หาหมู่ผม ไปอน บอกโก้อยากไปหาแต่อนหมู่เจ้า เฮ็ดให้มันอันนั้นแน่ อันนี้มันนะ เฮ็ดให้มันที่แน่ เพราะว่าเฮงนะมันป้อนหูไปนะบางเธอเจ้า นอนบ่หูเมอนะยังเขามันค่า เพราะตัวนี้นะเฮ็ดคันมันที่แน่ไว้มันป้อนหูไปได้นะ กินโกยอิ่มแล้วจะเสยเนาะ อิ่มบ่กินโกยนะ กินโกยอิ่มแล้วเสย ออกบ่ได้เด้อออกบ่ได้เด้อ ไปเข้าไป เข้าไป ออกบ่ได้ออกบ่ได้ <laughs> บ่มีโกยให้กินบ่มีโกยให้กินตัวกินหลายหน่วยแล้วมื้อนี้นะ กินหลายหน่วยแล้ว